วันแรก
และยังได้
ก็อยู่โน่น
TikTok อ่ะ
ไปก่อน
อุ้ยสั่งน่ารักอ่ะ เดี๋ยวพามาดู พร้อมค่ะ แก๊งชะนี
มึงเราดูแข็งแรงมาก
จริง มึงผ่านไปให้ได้สัก10 นาทีก่อน
ตอนนี้นะคะ มองไม่เห็นข้างหลังแล้ว
แจ็คเก็ต18,000
สายอุปกรณ์
คณะมี
10พี่มอสบอกว่าลงมารับเรา
ลงมารับลงมารับ
เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ ไปขึ้นเลย
ไป
เย้
เฮ้ยไปลงแล้วเป็นเฮ้ยเฮ้ย
ขับใจอ่ะ
มันเหนื่อย แต่คิวกินทั้งคู่นอนนอนกอดกันในเต็นท์แต่คิวกินอ่ะ
หนาวปะข้างบนอ่ะ
เย็นเย็น
สวัสดีครับเจเลอร์ยังไงอ่ะ
นี่ลาบแล้ว
ก็เสียเวลาฮุบเดียว
ก็จริง
ตอนแรก
ยำกระเพราไข่ต้ม
ถ้ามึงกินสับปะรดกินแค่นี้ตลอด
รถขนของ
นี่มะขนของ
ที่ไอ้ไม้ที่เพิ่งซื้อเมื่อวานนะ
เออ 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 เออ
ทำไมกูไม่เอากระเป๋า
ไปสูบบุหรี่ครับ
อ๋อ
ไปสูบที่ไหน
อยากหายปะ
แล้วกูอ่ะคนอื่นมองกู
มากี่รอบวันนี้เพิ่งเห็น
สวยมากจริง
โยชีได้ว่าพรีเซนเตอร์ชีสวยมากอยากสวยตามเลย ทั้งหมดนี้คือที่เซเว่น
เลยนั่งเล่นอาบน้ำที่มันตก
จริงกูอยากแต่ว่า
พร้อมแล้วครับพี่
ไอ้ก้อยแต่ว่ากูมีเรื่อง ยังไงคะ ยังไงสิ
ยังไงล่ะก็บอกกูใส่กางเกงตัวใหม่กับ นอกจากใส่กางเกงในอ่ะ
พี่แมนจะภูมิใจในตัวมึง จะแตะมึงแล้วนะ เยี่ยเหนื่อย
สวยมาก
การมาแล้ว
มาหลายรอบแต่ไม่ค่อยได้เดินมาฝั่งนี้
ที่เดี๋ยวเราต้องวนไปตรงหน้าอุทยาน
วนค่ะ
ไปตรงที่เรากินข้าว